กลุ่ม 6 ราศีครับในช่วงนี้ฮะเป็นดวงนางพญาตัวแม่ครับมานะครับมีราศีไหนบ้างครับ อย่าพลาดนะฮะคลิปนี้นะครับพี่หมอก็จะมาเฉลยนะ ติดตามรับชมรับฟังนะ <laughs> กันให้ดีๆนะครับ มีทั้งหมด6ราศีนะฮะนะครับใครมีราศีไหนบ้างก็ฟังกันได้เลยครับ ราศีแรกนะครับก็คือราศีกันครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกันครับ ราศีที่2ครับก็คือราศีมีนครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนนั่นเอง ราศีที่3ครับคือราศีธนูนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูครับ ราศีที่4ครับมาจัดแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับคือราศีพิจิกหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกนะฮะ แล้วก็ราศีต่อไปครับคือราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎครับ และราศีสุดท้ายนะครับคือราศีตุลฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลครับ ช่วงปลายเดือนนี้นะฮะเรียกว่า6ราศีนี้เป็นราศีที่ เป็นราศีเถ้าแก่เนี้ยฮะดวงจะปังบวกเฮงครับ เป็นนาทีทองนะฮะต้องรีบกอบโกยครับ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับ ไม่มีไม่ได้สำหรับฉันนะ งานโอเคครับก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะเรียกได้ว่าดวงสุดปังนะครับ จะได้โชคจากคนรักครับ และจะมีลาภนะฮะ จากเพศตรงข้ามซะด้วยนะเรียกว่า ดวงนี้นะเป็นดวง สวยรวยเก่งนะครับเรียกว่าครบ perfect ดวงเลย นะฮะนี่คือคำทำนายพยากรณ์ของพี่หมอบอยนะครับถ้าชื่นชอบนะเป็นกำลังใจก็ช่วยแชร์นะครับแล้วก็แบ่งปันข้อมูลนะครับคำพยากรณ์ตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะต้องขอขอบคุณมากๆเลยถ้าในการแชร์นะก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ แฟนเพจหมอบอยนะฮะถ้าชื่นชอบก็กดนะครับแชร์ให้ด้วยนะมี4แอปพลิเคชันครับคือแฟนเพจนะฮะหมอบอยเคลียร์ชัดนะครับถ้าติดตามนะมีช่องทางนะครับแล้วก็ YouTube นะครับอีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันแล้วก็ Instagram นะจ๊ะในตอนนี้ก็กำลังขยับมีคนติดตามเพิ่มขึ้นนะครับและสุดท้ายครับ TikTok ครับนะฮะก็ขอให้เพื่อนๆนะฮะทุกๆคนนะก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ขอคลิปนี้ก็หมดแล้วนะกับคำทำนายนะครับโอกาสต่อไปไว้พบกันใหม่นะจ๊ะจะนำเสนอคลิปดีๆมาให้ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ